อันนี้มาทำ quest ตีวลาดิเมียร์ เห็นเขาว่ายาก อันนี้ อันนี้ครั้งแรกเลยยังไม่ได้ลงเลย อ่ะ เดี๋ยวเซตยาไว้ก่อน เอ้ยยาหมดอ่ะ
저, 전 아무것도 말 못해요.
เดี๋ยวมาดูว่าจะไหวไหม เห็นเขาว่ายาก โอ้ ไม่น่าไหวตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวเปิด skill ก่อน อ่ะ ลองดู ปรับตัวเดินหนีก่อน ตัวฮิวเนี่ยไปไกลเลย เซตโพก่อน อ๋อ โห ตีแรงจริง โอ้ ตายเลย โอ้ย เล่นไงอ่ะ นี่จะต้องวิ่งหนี ยืนแช่ไม่ได้ต้องวิ่งหนี ต้อง ต้องตีไปวิ่งหนีไปอย่างเงี้ย โอ้โห โหดเกิน ตัวน่าจะต้องเวลร้อยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ กดใช้โซ่กัน เปลืองโซ่อ่ะ มันก็ต้องใช้โซ กดเอาเรื่อยๆ โอ้โห ยากจริง เออ อะ กดโซอย่างเดียว กดโซรัวๆ ทำไงก็ได้ไม่ให้ตัวเนี้ยตาย อ้า วิ่งตามมาแล้ว หนีหนีหนี เออ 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 เอมิเลียเนี่ยตายไม่ได้เลย จะไปยากอะไรเรามีโซคิตตัน ฮ่าฮ่า กดโซรัวๆ ตายอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย โคตร burn soul อ่ะ คือถ้าจะผ่านเนี่ย คือต้อง soul คริสตัลจริงๆอ่ะ เพราะตัวเราเวลน้อยนี่แหละ เออให้หนี โอ้โห เออ ได้อยู่ได้อยู่ ตายก็กดโซเอา ขีดอีกแล้ว ไปยากอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า ง่ายๆ สรุปคือต้องกดโซคิตตันเอา ก็ขอบคุณที่ดูนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้า